The Asylum Chapter สอง
เริ่มแล้วเหรอ
Prison
เริ่มเลย
Prison นี่แปลว่าคุกไหมทุกคน
ใช่คุก
ใช่ปุ๊กปุ๊ก
อ๋อ
คุกที่
คำเตือน Horror Game with ไม่
รวย
อ่านไม่ออก
แต่หอฟังเพื่อได้อรรถรสที่ดีโคตรอรรถรสเลยวะผีสองดีเนี่ย
โอ้โอ้อรรถรสมากอรรถรสมาก
อรรถรสที่เสียงเนี่ยแหละ
อ่ะ
เสียงตึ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 ง
ต่อแล้วเหรอ ต่อแล้วเหรอ
ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
โอ้
กลับมาพบกับพวกเราทีมงานคามะนะครับทุกคน ช่องคามะก็มีเสื้อใหม่แล้วนะ
เออ
เป็นเสื้อทีมงานคามะ ก็ เป็นเสื้อที่คุณพิมพ์ทำขึ้นเหมือนเดิม
อย่าลืมซื้อ อย่าลืมซื้อเสื้อด้วย อยากเป็นทีมงานค่ะมาต้องซื้อเสื้อ
ต้องซื้อเสื้อทีมงานคามะ
สวัสดีครับ
นะครับ
ท่านสมาชิก
แต่
แอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่
มาต่อ chapter สองกันเถอะทุกคน
ไม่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  โอเคไปบริการ
สวัสดีคร
เร็วั
บ
เร็วทีมบริการ
สวัสดีครับ
เราต้องเราต้องไปแล้ว
มัน
เราต้องไปไหนอะ
นั่นแหละมันให้เราไปไหน
โอ้
ฉันควรตามแสงไฟไปนะ
เราควรตามแสงไฟไปนะ โอ้ไปเดี๋ยวบริการนำ
ไอวอน
ไป
เอง
งั้นทุกคนตามแสงไฟกัน
ชื่อ
เดี๋ยวบริการนำเอง
ตาม ตามแสงไฟไอ้นั่นไง
แล้วแสงไฟมันหยุดแล้วเหรอ อ๋อตามทางไปแล้วกัน
อ่ะตามทาง
เอ้าตันละ อะไรอะ
เอ้าอะไรวะ
ฮะ
แล้วแล้วแสงไฟอยู่ไหน
แสงไฟไหน
เอ้าวัดแล้วแสงไฟอยู่ไหน
ในบ้านเปล่า
แสงไฟ
เข้าไปในบ้านใหม่เปล่า
ไปในบ้านไม่ได้ประตูล็อกอ๋อนี่ไงอ้าวไม่ใช่
แย่ละ เอ้ย
เอ้าแล้วอยู่ไหนอะเอ้าวัด
แสงไฟ
แสงไฟใน Asylum
เฮ้ยทำไมมีป่าไม่มีป่าอะไรเนี่ย
กลับเข้าไปอีกแล้ว เราเรากลับเรากลับไปรถขับกลับบ้าน
มันขึ้นไม่ได้อะเห็นพี่คุณลองเปิดประตูเลย
เข้า เข้า Asylum ไม่ได้
เราโชว์โง่ไหม
เออเราน่าจะโชว์โง่อีก step หนึ่งแล้วแหละ
ใช่โชว์โง่อยู่ตอนนี้
เราลองเดินตามแสงไฟไปใหม่ไหม
เอ้ยเอ้าแสงไฟมันขึ้นแล้วน่ะเห็นไหม
ฮะ
ฮะ
นี่มาทางนี้แล้วก็ คุณพิมพ์ตามมาแล้วคุณพิมพ์ มาทางนี้เสร็จแล้วก็ ขึ้นมาทางนี้
อ๋อตามแสงไฟไปมันจะสปอนเทียที่เทียที่
แล้วยังไงต่อ
บ้านใหม่
นั่นไงนั่นไง อ๋อ
เห็นละ
อย่างนี้นี่เอง
ที่เราโชว์โง่เป็นหนึ่งสเต็ปอ่ะ
โชว์ก็ไปหนึ่ง step แล้วทุกคน
นี่ไง
เขาบอกให้ตามแสงไฟ
อ่ะนั่นไง
เดินเลาะ
เราจะเดินตามสายไฟไปทำไมทำไมเราไม่ขี่รถหนีออกไปเลย
เออนั่นน่ะสิ
นั่นดิน้ำมันหมดเปล่า
มันหมด แล้วทำไมยังกลับมาที่เดิมอีกทั้งที่
โอ้
part แรกเราก็เฮ้ยอะไรอะไพซ่อนวะ
เฮ้ย อยู่ใกล้กันเกิน
แล้วสถานพินิจกับเอ่อกับคุกมันจะอยู่ด้วยกันน่ะ
นั่นดิ เผื่อแบบ เขาหนีออกมาปุ๊บก็เข้าคุกเลยไง สุดยอดไอเดีย
แย่ว่ะ
ได้เลยวะ
แล้วทำไมมันเก่าจังเลยอะคุกอะ
แต่ก็ไฟก็ยังเปิดอยู่นะ
คุกแม่ง โนไฮเทคเลยวะ
ฉันรู้สึกเหมือน
ฉันรู้สึก
มีอะไรกำลังมองอยู่เอ้ย ข้างบนน่ะเมื่อกี้อ่ะเอ้า
ฮะ
เออ
ไหน
เห็นได้ไงเห็นไหมน่ะมีเงาอ่ะ
อ๋อมันมันนั่นเงาไฟ
เงาไฟ
อ๋อเงานี่นี่
เราเปิดประตูนี้ดู
อืมเสียง
เปิดไม่ได้
ใจ เสียงหัวใจกันเลยว่ะตึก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 
งั้นประตูนี้ไหม
นี่มันคุก นี่มันคุกสบายแน่วะเนี่ย
เออ นั่นดิ
อาร์ตคาบัน อาร์ตคาบัน
แล้วครับ
คุกนี้มัน มันอะไรกันครับเนี่ย นี่ไงประตูเนี้ยต้องมาแล้วแหละ ไม่ใช่
เฮ้ยกุญแจเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่
ประตูนี้เปล่า
เปิดเถอะสักบาน
เปิดเถอะ
ไปมานี่
อ๋อฮัลโหลใคร
สวัสดีครับ
เปิดครับคุณแอด
แอดคาราบาว
ได้แอดคาราบาว
อู้ขอเพลงหน่อย
แนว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 
เดี๋ยว
เอ้ยเปิดไม่ได้สักบานเลยวะเอ้ยอะไรเนี่ยเอาทางตัน
ขอสักเพลง
ทางตันล่ะทุกคน แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอประต
ว้าว
ู
เมื่อไรเราจะเข้าไปในบ้านได้
เสียงอะไรวะตึกตึก
บ้าน
เอ้ยบ้านบ้านเฉยเข้าไปในคุกดีกับ
ตึกตึกตึกเนี่ย
เออคุก
บ้าน
คุกดิ
เปิดไม่ได้
โอ้แสงไฟแสงไฟ
แล้วมันให้เราไปไหนอะหรือแสงไฟกำลังบอกใบ้อะไรสักอย่าง
นั่นดิ
ว่าเสียงไอ้ติ๊ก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 เนี่ยอ๋อ
อ้าวดับดับหมดแล้ว
ไฟดับ
เรามาถูกทางแล้วแหละทุกคน
โอ้
โอ้ไกลมาก
โอ้เสียงใกล้เหี้ย
อ้าวหยุดละ
โอ้ก็ว่าอะไรเสียงอะไรตึกตึกตึก
ฮะ
โอ้ตกใจจังเลยโอ้
ฮะ
ๆอะไรวะเมื่อกี้ไม่เห็นผีเลย
อะไรอะ
อะไรอะ
อยู่ดีก็ ไม่รู้
ไหนว่าผีเมื่อกี้ไม่เห็นผีเลยหันหน้าเอา
เอาแล้วก็มืดมืดยาว เอา
น่าจะโดนบล็อก
น่าจะโดน story อยู่เอาให้เดินมั่วๆอะไรวะ
อ่า เสียง มาแล้ว
โอ้
อยู่ในคุกใช่ไหมคนจับ
แล้วโดน แล้วโดนแล้วอยู่ในคุก
มีคนจับเข้าคุกจริงด้วย
โอ้โหโดน โดนลากเข้าคุกแล้วทุกคน
โอ้ เสียงเสียงแบบสมจริงเสียงแบบโดนจับแบบสมจริง
จริง พอเราโดนลากเข้าคุกแล้ว
นี่
โอ้
ไอ้เหี้ย
ว้าว
ตกใจตกใจหัวคุณคาม่าไม่อยู่ในหัวคุณคาม่าเอ้าตกใจหมดเลย
นี่มันใช่คุกเดียวกับคุกเมื่อกี้ไหม พวกเราอยู่ที่ไหนกัน
อืมไปไหน เราควรไปไหน
แล้วเราควรจะออกไปยังไง
หากุญแจเหรอ เฮ
ประตูนี้มันล็อก้งั้นเหรอ
ประตูเอ้ยอะไรอะแดง
ไฟแดงๆครับ
หรือว่าเราต้องรอ
ๆไม่รู้อะ
อืม
เห
หนี เอ้าทำไมสีแดงๆออกไปแล้วเอ้าสีแดงๆหายไปแล้ว
ปีน โอ้
เราน่าจะต้องรอประตูมันเปิดเองมั้ง
ก็แดง
อืมโอเค
งั้นก็
อาคัมอาไซลัม
ประตูเอ๋ย
อ่ะ
จงเปิด
มันต้องใช้กุญแจแล้วกุญแจอยู่ไหนวะอ้าว
สวย
โอ้เปิดโอ้
อีกแล้ว
automatic
เป็นไง
ระบบ automatic
เวทมนต์ผมเองแหละ
magic
Magic
อ้าวทำไมไฟฉายผมไม่ติดวะ
ไฟฉายผมก็ไม่ติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อไฟมันเปิดไปเองเหรอ
โอ้ระบบ automatic
โอ้ automatic
อ๋อตอนนี้ไฟเปิดแล้ว
ขนาดอยู่ในยุคอยู่ในสมัยก่อนเนี่ยยังมีระบบนี้โอ้สุดยอดมาก
เออระบบ auto อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เก้าอี้โอ้
โอ้โห แต่ละห้อง
อ๋อมัน
ทำไมทำไมหมอหายวะ
เอา ปกติมันเออ
ทำไม
เออเนาะมันจะมีบางเกมที่เมาส์หายแล้วก็มีเคอร์เซอร์มา
เอ้ยเอาเกือบ
เปิดไม่ได้สักห้องเลย
จริง เปิดไม่ได้สักห้องเลยทุกคน
เฮ้ยอะไรแดง
หึ
ๆอะไรแดงๆผมเห็นเมื่อกี้
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เฮ้ย เปิดได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ ไฟสัญญาณ
เปิดไม่ได้อะ
ก๊อกก๊อก
ออกไปทางไหน
อ๋อนี่ไงทางเปิด
แง
เงี้ยว
เปิด
คาวาอี้เดซึเอาอะไรไฟแดง
เออ พวกเราต้องการกุญแจเพื่อที่จะ open
ๆเออไปเลย
กล่องอะไรสักอย่าง แล้วเราต้องไปไหนล่ะ
เสียงตึก
ประตูไม่น่าเปิดได้ นี่ไง
เสียงน้ำอะไรวะ เฮ้ยห้องนี้เปิดได้
เฮ้ย ต้องเข้าแล้วแหละ
อย่า
เออถ้าไม่เข้าจะผ่านยังไงล่ะ
<laughs> เอ้ย อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ต้องลง
ต้องไปทางเดียวทางเดียว
อยากให้มันมีวิ่งมากเลยเกมเนี่ย
วิ่งเออ
เปิด
มันไม่ใช่แบบหนีผีอ่ะมันคือ story ผีอะ
ไม่ได้หนี่พี่ไงมันเลยไม่มีให้วิ่ง
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องหากุญแจเหรอ
นั่นสินะ
เฮ้
เฮ้
อืมว้าว
ไฟติดเถอะ
ประตูเปิดไม่ได้ แล้วก็ช่องแอร์เปล่าปีนช่องแอร์จากตรงนี้เลยเปล่า
อืม
ไปจ็อก
ปีนไม่ได้
ต้อง แอร์แล้ว
วิวิมีเสียงด้วยอ่ะ
ประตูนี้เปิดได้เราหรือเปล่า ไม่ได้เหมือนเดิม
หรือว่ามันจะมีห้องขังที่เปิดอยู่วะต้องกลับเข้าไปปะ
เออลองดูไปดูดิ
เออ ลอง ลองกลับไปดู ลองกลับไปดู
มันก็เปิดอยู่ห้องเดียววะเนี่ย
ที่เราโดนข้างเนี้ยนะ
มันมีประต
เห็นไหมู
หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า
เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
สวย เข้าเลยไป
อู้
รูปอะไรอ่ะ
มันมันปิดให้ด้วยโอ้
เอาปิดให้ด้วย automatic เกิน
ไอ้เหี้ยประตู
โอ้โหลูก
automatic อืมน่าจะบริการน่าดูผีเนี่ยน่าจะบริการคนมาเล่นน่าดู
รู้สึกผีตัวนี้บริการเยอะอยู่นะ
เฮ้ย ทำไมทำไม เอฟ พี เอส ตก เอฟ พี เอส ตกวะ
เออตก
พี
ตกแบบกระตุกอยู่นะ เริ่มกระตุกขึ้น
เออ
โหลด
โหลด
กระตุก
พี่จะ
ผี
ขึ้น
ไม่กระตุก
โหลดผีแน่เลย
โหลดพี
โหลดผี
พีแบบโยเวลคอม
เนี่ยเสียงตึกตึกกลับมาอีกแล้วเนี่ยเสียงตึกตึกกลับมาอีกแล้ว
โยเวลคอม
เราต้องวิ่งหาเสียงตึกๆแน่เลยเกมเนี้ย เฮ้ย ประตูเปิด
เสียงเสียง เสียงมันวางบอกไหมครับ
ทำอะไรไม่ได้เหมือนเออเสียงทุบบล็อกไมค์ครับไม่ชัด
แดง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 ๆตรงนั้นปะ แดงแดงๆตรงนั้นคืออะไรอะ เราต้องไฟ
เอเลี่ยน
ก็ไฟ
เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งไป งั้นไป
เอา
เฮ้ย
เอา
วาร์ปมาตรงนี้
มีออโต้ อุ้ยเหี้ย
โอ้
ประตูเปิดเฉยเลย
หนู
มีหนูด้วยดูหนูอุ้ยหนูหนูหนู
ไม่หนูเฮ้ย
หนูหนูวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยคุณพิมพ์คุณพิมพ์เออไม่รังเกียจหนูหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่
วิ่งหาหนูเลย
มันจะนำทางเราไปไง
มันนำทางเรามาตรงประตูแล้วทุกคน
ต้องกดสินะ
กด
อ่ะเออ
แปะ แล้วก็เปิด เฮ้
คุณจะลงหรือคุณจะขึ้น
ล่างหรือบนดีนะ
ผมว่า
ขึ้นดีกว่าไป
ลองขึ้นดิ
ขึ้น ขึ้นตันวะ
ประตูเปิด
เปิดได้ปะ
เออ
เปิดได้วะเอาวะ
ชั้นที่สามแล้วงั้นเหรอ
เสียงตึกตึกหานี่แล้ว มา automatic มา ระบบ automatic เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ตอนนี้ยังไม่เจอ
automatic automatic
ตัน
โอ้ข้างล่าง
โอ้ หนึ่งกิโลเมตร
ทำ เนี่ย
ตัน
เอะ หนึ่งกิ เอ้ย เฮ้ย
อ่ะ เอ้าทำไมล่วงลงกันฉันอยู่ฉันอยู่บน
เฮียหล่น
คุณพิมพ์
ลงมา
พวกเราควร
โอเค
หาทางกลับไป
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
ข้างบน
อ้าวแล้วฉันจะลงมาทำไมวะ
เออ นั่นดิ
เบื่อ
เฮ้ย
บรา
มาถ้าอันนี้เปิดอ่ะ เฮ้ยอะไรกุญแจเหรอ นี่กุญแจ
คุณซูชิต้องนำแล้วแหละ
มีกุญแจด้วย
แจเออกุญแจ
เอ้า
โอ้
ว่าแต่ แล้วถ้าไป
อ่ะ
ห้องนี้ไหมล่ะ
คุณซูชิคุณซูชิลองเอามาไขห้องนี้ยัง
ห้องเปิด ห้องไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้
ไอเนี่ยเราเอาคีย์มาตรงนี้ดิ
ตรงนี้ปะ
อ้าวคุณอ้าวคุณ
เออนะเอากุ
อ้าวคุณเข้าไปยังไง
เอากุญแจมานี่ กุญแจกุญแจมานี่
อ้าวอ๋ออ้าวมัน
ก็ห้องเดิมมัน
เอา
เปิดแล้วเหรอ
มันต้องการกุญแจเออ
เอา
อย่างนั้น
อะ เราก็โง่
What
โอ้โห
โง่ โง่ step
เอา
โอ้โห
สอง
เลยอ้าวห้องนี้มันเปิดตอนไหนวะ เราจะขึ้นไปยังไงอ๋อไอประตูห้องนั้นเหรอ
โอ้เป็นไง
นี่ไงเปิดแล้ว
ห้องนี้ห้องนี้
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอประตูห้องนั้นเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วคุณซูชิ
เฮย
ทางขึ้นอีกทางอย่างงั้นเหรอ ไม่ดีทางเดิมปะ
อยากออกไปข้างนอก
นี่ไงประตูตรงนี้เปิดด้วย งั้นเราก็เขาบอกให้เราหาทางขึ้นก็ขึ้นไปเลย
ก็ทางเดิม
ขึ้นไปชั้นสามเลย
ขึ้นไปชั้นสาม ก็
แล้วชั้นสามมีอะไรอ่ะ
ก็จะไปฝั่งนั้นยังไง ตึกตึกตึกแล้ว
เออ สะพานก็พังแล้วอ่ะ
เออใช่แล้วเราจะขึ้นไปอ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
เหล็ก
โอเค เดินดีๆนะคุณทุกคน <laughs> ลิ้นพันเป็นหนึ่งสเต็ป
มีไม่มีห้องเลย ถ้าฝั่งนู้นแหละ แล้วทางออกบ้านแกอยู่จะขึ้นไปดาดฟ้าทำไมวะ
เราไม่รู้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรอะ เสียงประตูเปิดเหรอ ใช่ป่ะ
ประตูนี้ก็เปิดได้นะ
ประตูนั้นเปิดแล้วเหรอโอเคไปไปไป
โอ้
มาทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน ทางนี้มันดูโล่งๆดี
เสียงตึกตึกนี่คืออะไรวะ ทุบบล็อกใหม่ครับมันสนุกเอ๊ะ
ตามผมมาหน่อยทุกคน
ให้คุณซูซีให้
อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ ไม่มีอะไร อันนี้ ก็ไม่มีอะไร และเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเช่นเคย แล้วเราควรจะไปไหนต่อนะ
ทำไมแอะ
เปิดห้องนี้ไม่ได้
ทำไม ทำไมช่องระบายอากาศข้างบนมันดูรูจังวะ
เฮ้ย ช่องนี้เปิดได้ สวิตช์ สวิตช์ แปะ
โอ้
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 โอ้ โอ้ แย่แล้ว
ลองเดินข้างโอ้
เออจะออกยังไง
โอ้
มันให้เราดูเลย
สงสัยมันให้เราดูอะไรแน่เลย
โอเคมันให้เราวาร์ปแน่
แฮ่ โครงกระดูก
โอ้น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
โอ้น่ากลัวโอ้น่ากลัว
น่ากลัวมาก อยากตี skeleton ว่ะ
ผีสเกลิตัน
สเกลตัน สเกลตันดำอะวิเทอร์วิเทอร์
ไปเถอะ
ประตูห้องเนี้ย เปิดไม่ได้
กลับไปที่เดิม ก็แต่มันอยู่ข้างหน้าเราเนอะ มันวิ่งผ่านเราไป
แค่มา แค่มาให้เห็นว่า ให้เห็นตัวก่อน
เออใช่ไหมให้เห็นตัว
ไป ลงชั้นล่าง เอ้ย นี่ไง มันเปิด
โอ้
ตาม
ประตู
รอย
ไป
ห้องนี้ให้ มันเปิดประตูห้องนี้ให้
โอ้ โหรอยโอ้ยรอยส้นเท้าให้เนี่ย
ย้อนมา
เออ สำรวจก่อนสำรวจก่อน
ล้างตัว ล้างตัวไงผีผีบอกโอ้โหเลือดสกปรกเกินไปล้างตัวหน่อยโอ้โห
ไปดู
โครงกระดูกนี่มันมีเลือดติดตัวด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห นี่มันบิ๊กฟุตนี่นะ
เออ
นั่นดิ
ก็นั่นดิ ไอ้เหี้ยเท้าโคตรยาวเลย
ฮ่า
บิ๊กฟุต
อะไรกัน โครงกระดูกมันขึ้นมาช่องแอร์ด้วย
โครงกระดูกมันมีเท้าแบบนี้เลย
ทำไมเสียงดังขึ้นเรื่อย
เออนั่นดิ เลือดมันแบบ เลือดเยอะเกิน
ๆเฮ้ย
โอ้
เอาละปิดไฟละ
เอาแล้ว
ดีไปละ
ห้า
อ่าน่ากลัวมาก
ห้า
อะไรวะ
โอ้น่ากลัวจังเลย
ไม่น่ากลัวเท่าอัน chapter แรกนะ
เอาเอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
อะไร
รถมัน ลงไปได้
เอ้า ลงไปได้เหรองั้นก็ลงเลยไป
อ้าว ก็ลงสิ อะไรอะ
ที่เดิมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดิม
ไม่ใช่ที่เดิม เปิดไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ไหมคุณเปิดไม่ได้ใช่ปะ
ฝั่งนู้น เปิดไม่ได้ ต้องไปนู่นแหละไปนู่น
งั้นไป
เฮ้ยแดงแดง มีกุญแจไหม
มีตู้หลบได้ไหม
ไม่น่าจะหลบได้
เฮ้ยเปิดเองว่ะ automatic
เฮ้ยเปิดเอง automatic อีกแล้ว
โอ้แบบ
ล่อตา
ชัก
พี่แบบ
ล่อใจ
ชักชวนอย่างนี้มันต้องเข้า
พี่แบบ พี่แบบบีไลท์อยู่เวลคัม
เออ
นั่นไง
โอ
นั่นไงของด
้ โอ้
นี่ไง
ี
เปิดประตูให้
ทำไมมันมาแค่เสียง
ผีอยาก
ด้วย
ผีอยากให้เราออกไปได้ไงเอาไม่มีอะไรเลย นั่งขี้ก่อน
ประตูนี้เปิด สวย
อะไรวะ
อันเนี้ยเปิดได้ไหม เออสวย
เพราะ
สาม
รหัสมอสอะไรปะเนี่ย
เอฟสาม
ชั้นสามป่ะชั้นสาม
อ๋อชั้นสาม
สามคือสามเออชั้นสาม เนี่ยอันนี้ก็มีชั้นสอง
นี่ชั้นสอง ชั้นสองก่อนไหม
ไป
โหกระตุก
สอง
โหลดผีป่ะนี่
มีโหลดผี
ฉันไม่กระตุกเลยเนี่ย
อันนี้เปิดไม่ได้
ไม่กระตุก
ผมอยู่ห้าสิบเฟรมเนี่ย
ห้องเดิมปะ
เฮีย เออแปดสิบละเออเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละ
เหมือนจะห้องเดิมนะ
ห้องเดิมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เปิดได้
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มัน นี่มันห้องเรียนเหรอ
เฮ้ยนั่นมันแดงๆสวิตช์สวิตช์ไฟปะ
ในคุกก็มีโรงแรมอยู่นะ
สวย
มี
ห้องเรียนนักโทษ
F สามศูนย์เก้า
ห้องเรียนนะโทษ
ไม่ได้ <laughs> เนี่ยกระป๋องคุก
สองศูนย์เก้า
อ่ากระป๋องโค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 ก
กินกินไว้กัน
ใช่ใช่คุกอะ
ปะลงไปชั้นสาม
มันลงได้ชั้นหนึ่งปะ
อ๋อไม่ใช่ลงไปชั้นหนึ่ง ถ้ามันลงไปชั้นหนึ่งได้
งั้นเราไปชั้นหนึ่งกันก่อนไป
อันนี้ก็ตันโอเคไปชั้นหนึ่ง อะไรวะเฮ้ยเอา
เออนี่ไงนี่ไง
โอ้จำสแกร์ไปหนึ่งทีโอ้จำส
โหลดผีจริงด้วย
บอ
อะ
แกร์ไปหนึ่งที
คือเกมนี้คือผีมันไม่โผล่มาแบบสามดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันโผล่มาแบบนี้เลยไอ้เหี้ยแล้วกูหันไปทางขวากูไม่เห็นผี
เออ
แล้วเมื่อกี้มันเข้าหน้าฉันเต็มๆเลยอู้น่ากลัวจัง
อ้าว F สามศูนย์เก้า
อยู่ไหนกันเอา
ไหนว่าศูนย์เก้า
เอาคุณพิมพ์ ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขึ้นไหน
อ่ะ
นี่นี่นี่คุณ
อ๋อทางนี้
บันได
พิมพ์อยู่นี่
โอเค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 
ห้องเก้าเหรอเก้า
ศูนย์เก้างั้นเหรอ
ศูนย์เก้า
อันนี้ห้อง
ไปถึงห้องคุกไหมศูนย์เก้า
ไม่ใช่ อืม
แล้วมันบอกตรงไหนว่าห้องศูนย์เก้าอะไร
นั่นดิ
สี่ห้า
ไอ้นี่คือ นี่ไง ไอ้นี่ไง ชั้นสามศูนย์เก้า สวย อ๋อ เมื่อกี้มัน มันเป็นสวิตช์เปิดห้องเหรอ Is that
This is the smell of rotten food or นี่คือกลิ่นของอาหารเน่าหรือ
smell กลิ่น
หรือหรือ
หรือ
หรืออะไรวะ
หรือจุดจุดจุด
จะรู้ไหม
ประตูทุกคนประตู
หรือว่านี่คือกลิ่นของอาหารเน่าหรือว่าหรือว่าอาจจะเป็นกลิ่นสดวะ
สวิตช์อะไรอีกอะ
เฮ้ย
เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต้องไปชั้นหนึ่งอีกเหรอ
ไม่ใช่หนึ่งตัวหนึ่งโอ้ไปไปไป let's go
และที่เดียว
ลงทางนี้
เราต้องเดินวนไปวนมาในคุกนี
โอ้
่
โอ้โอ้
โอ้
รู้สึกเหมือนเดจาวูเลยว่ะ
นั่นดิ
วิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูน
วิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ห้องไหนนะห้องศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ศูนย์สี่ ศูนย์ สาม
อ่าประตูน่าจะเปิดเองแล้วมั้งใช่ว่าห้องนี้ปะ
ชิดมุมอะไรป่ะนี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ห้องกุญแจ
เฮ้ยห้องนี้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 
ไหนไหนคุณซูชิ
อ๋อไม่ใช่ห้องนี้เฮ้ยไม่ใช่ห้องนี้นี่
ไม่ใช่ห้องนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องศูนย์หนึ่ง มันทางไหน
ห้องศูนย์หนึ่งห้องไหนวะ
นี่ไงศูนย์หนึ่ง
อ๋อห้องนี้มันเปิดอยู่แล้วเนี่ยวะ
นี่มาแล้ว
เออศูนย์หนึ่งเออเปิดได้
ห้องบาร์ซะด้วย
พื้นไม้ด้วยโอ้โอ้พื้นแบบ
โหมืดจัด
พื้นแบบมืด
ให้นะโคตรเล่นเอ้ย้
โอ
โอ้เราไปเล่นบาสกันเถอะ
เฮ้ยอยากเล่นบาสอยากเล่นบาสอยากเล่น
ไปเรามาเล่น
โอ
บาส
บาสกันเถอะ
้
เราเล่นบาสกันเถอะ
เล่นบาส มันมีข้างบนอีกอะอุ้ยรอยเลือด
มีทางขึ้นโอ้ทางนี้เหรอ
เออนี่ไงกุญแจผมเจอแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ไปทุกคน อยู่ตรงนี้เลยวางอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
อ้าว อ้าวคุณมองไม่เห็นได้ไงวะ
อ๋อ เราเดินเราเดินเลาะคอ
เดินเลาะขอบ
ไม่เห็น
ไป กลับไปห้องนั้น ในกล่องจะมีอะไรกันนะ
คือไฟฉายมันดีเลยอ่ะมันคือไฟฉายอะไรวะเนี่ย
ไฟฉายตากบ
นะคงมีแต่ทานไปใช่
มามามา
เปิดเลยอ้าว
ฉันต้องการกุญแจ เปิด เอ้าไม่ใช่กุญแจนี้เหรอ
เอ้า
นี่ไงกุญแจนี่ไงเอ้า
อ๋อต้องเอามือแบบมือเข้าไปจุ่มเลย
ได้ดิ
เปิดสวิตช์อ้าวโอเคออกมาได้อ้าวจบแล้วเหรอ
เอ้าออกมาได้แล้ว จบแล้วเหรอ
อ้าวยัง
ยังไง
เฮ้ยรอเล่นจนเบรกกันอยู่
เจลเบรก
เดี๋ยวเบรก
ทำการแหกคุกกันนะฮะทุกคน
เออ
เราต้องทำการ escape หนีออกมาจากที่นี่กันนะครับทุกคน
ใช่แล้วเราก็จะกลายเป็น terrorist อะไรเนี่ย
อ่ะ
อะไรกัน
อ้าวแล้วเราจะไปยังอ๋อรอดผ่านไปเลยอ้าว
เอา
เอา
เอาเอาเอา
อ้าว
เอา
มาเลย
เอา
เอา
เอาเข้ามาเลย
เอา
มันต้องมีอะไรแน่ๆทางโล่งแบบนี้
นี่ ตาย
jump scare
ประตู ไม่เปิดได้เปิดได้
อ้าวเข้ามาอีกหอหนึ่ง
ไป let's go
เปิดไม่ได้หนึ่ง ตรงนี้ต้องเปิดได้แล้วเนี่ย
เปิดได้สอง เฮ้ยอะไร
เงอะ
ในประตู เฮ้ยคุณมองเห็นเปล่ามันคือตัวอะไร H S N
J T Q Q F M Z C H D V T O L G D V A H O T Y L D E
สายตาคุณ ยาวเกิน
O D P G อะไรไม่รู้อ่ะช่างแม่ง
นี่คือรหัสผ่านคุณจำด้วย
<laughs>
เฮ้ยมืดมืดเปิดไฟไม่ได้
มืด มืดเปิดไฟไม่ได้
เฮ้ยนั่นไง
มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน
เหมือนมีสวิตช์ไฟตรงนั้น
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน
จริง
นี่สวิตช์ไฟ
ดังเก
ตึงตึ
โอ้โอ้
ิน
งอะไร
โอ้เสียงดังเสียงดังเกินไปโอ้
เกิน แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
นั่นดิ
ไม่ให้เราไปทางไหนโอ้โหโอ้โหปวดหัวปวดหัว
โอ้ดัง
เสียงดัง
อ๋อ
ดัง
มากเลย
มามาทางเดิมอีกมาทางเดิมอีก
เกินดังเกิน
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
โอ้เวียนหัวแล้วกูอ๋ออ๋อ
เสียงดัง
โอ้ ไปไหนแล้วเขาวงกตไปไหน
เขาวงกตเหรอไม่ชอบเลยนะเขาวงกตเนี่ย
เออตั้งแต่ The Mask แล้วนะ
แล้วแล้วตั้งแต่แสงสีแบบนี้ด้วย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจหมด
เฮ้ย
ผีมาเมื่อกี้อ้าวคุณคุณหายไปไหนกัน
ผมอยู่กับคุณพิมพ์
อยู่คนละที่เอา
เอามันให้มาทางนี้หรือเปล่า เมื่อกี้มีผีเดินผ่าน
แต่ทางนี้เราก็ยังไม่ได้ไปเลย
ใช่
งั้นเราลองไปดูก่อน
ลองไปดูก่อน ถ้าผิดทางแล้วก็ไปข้างหลัง
ทางแยกซะด้วยแยกทางนี้เลย
โอ้
อะ ฮะ
อะไร
งงแล้วนะ
เปิดได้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 
เออผี
เปิดได้เปิดได้
โอ้โอ้
แล้ว
ฮะ
โอ้
let's
เอาเอา
คุณซูชิอยู่ไหน
go นี่ไงนี่
อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ งงเลยเมื่อกี้ไปเจอผี
ผมก็เจอไปแล้วครั้งนึง
เปิดไม่ได้
ไม่ได้เอาเปิด
เปิดได้
ไปแล้ว
ได้
อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่าห้องจำสแกร์สินะ นั่งรอเลยอะ
โอเค มามามา
อ่ะนั่งรอ
วันยังลงลอยโบกโบยพัดมาเสียงสุข อุลาแสนเพลินเออเออ
เออ
ไม่ทันใด
ดีเลย
ใจ
Hey
เฮ้ย
เพลิดเพลิน
วิวิ
you
เฮ้ยคุณอ้าว
มาฮิว
มันโดนเรื่องเรื่องต่อหน้าฉัน
มนุษย์
อะไรวะเนี่ย
คุณไม่เห็นใช่ไหมไม่เป็นไร
ฉันไม่สามารถ
เงาคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เงาคืออะไรวะ
Someone
โจนา
ลืมอะไรสักอย่าง I am Jonah แม้ว่าทุกคนจะยอมแพ้แก่กำลังให้บอย อ่านไม่ทัน อ๋อ Temple ฉันอยู่ที่นี่จำ
ในวันฮาโลวีน
ทุกอย่าง
เทียนฟักทองและชุด ฉัน และทุกคนดู ฮะทุกคนเห็น killer มันมีตา
ฉันแค่
แตงไม่ต้องไป
คน
นี่ นี่รูมสาม ล็อก This game was in
And thought that my skeleton suit อ๋อก็คือมันใส่ skeleton suit แล้วไอ้ skeleton suit แม่งก็กลายเป็นตัวมันเหรอ
แล้วมันก็ล็อกทำให้ติดอยู่ใน skeleton สุดอะไรเงี้ยเหรอ
คือมันล็อกห้องแล้ว skeleton suit แม่งก็รวมร่างกับมันอะ
นี่มัน
ฮะ
คอนเซปต์เกม
ไม่ไม่ไม่ไป ดิ
Five Nights at Freddy's
ว้าวจบแล้ว
นี่
Also church
Remember the moment that right door open in front of you as you stay in
ไม่ก็คิวตัวเอง เหมือนกับ
the button.
ตามหาความหวังเนี่ยที่สวยงาม End จบ ไม่ก็
จะผ่านมา
จ
อ๋อก็คือเป็นอิสระแล้วเหรออ๋อก็คือเราไปเปิดประตูห้องสิบสามโดยการเปิดสวิตช์นี้มันทำให้เขาเป็นอิสระเหรอ
ำไม่รู้ดิ
เออน่าใช่
เท่านั้นฉันต้องการขอบคุณขอบคุณ
จบ
ขอบคุณคุณที่ให้ฉันกลับมามีชีวิตอย่าลืม My Savior Savior ตรงคติของฉันนะ My Savior Savior แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
Savior แปลว่าผู้กอบกู้อ๋อผู้กอบกู้ของฉันแค่เนี้ย
อ๋อ
เออ
เอะ
แค่เนี้ย
เอม
เอิ่ม
โอเค
ขอบคุณที่ช่วยฉัน ขอบคุณที่ให้ฉันออก
ขอบคุณ
ไป ฉันจะไม่ลืมบุญคุณ
โอเค
ไม่ผู้ช่วยชีวิตของฉัน
มามา
เอาล่ะจบ part สอง
โอเค
ไปเดี๋ยวพาสองแล้ว
ทุกคนอย่าลืมซื้อเสื้อด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อด้วย
ไปทุกคน แล้วก็บ๊ายบายนะครับผมไปนอนละอื้อหือผีอะไรวะเนี่ย
ใช่อย่าลืมซื้อเสื้อด้วย
บาย
เออ
The Mask ยัง The Mask ยังน่ากลัวกว่าอีก